สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้พา พี่น้องมาชมทุเรียนทั้งนาจะหลวยครับทั้งผู้ไร่ภูจองนายอยตัวนี้ สวนของ เรไลน้องสาวครับ ขายประกันภัยกรุงเทพประกันภัยครับ วันนี้มาลากทายสวนเพิ่นมากับอ้ายเพิ่น เพิ่นบ่อยู่เพิ่นอยู่น้ำเยินครับ วันนี้มาทายพี่น้องเบิ่งว่าทุเรียนดินทรายเป็นจังไดครับ ทุเรียนดินทราย2 ปีกว่าพี่น้อง เบิ่งเอานี่ครับ ดินทรายเลยครับนี่ทราย เท่านี่ครับทรายปลูกมันนี่แหละครับนี่เพิ่นยังปลูกมันอยู่นี่ครับ นี่ ตั้งเที่ยหดน้ำนี่เพิ่น3 มื้อ 4 มื้อเพิ่นยังได้มาหดครับนี่ล่ะนี่ครับทุเรียนดินทราย ถือว่างามเลยครับขนาดดูแลเพิ่นบ่ได้ดูแลแบบเต็มที่ปานใดครับ การให้น้ำ อาจสิบ่ได้ให้คือ ทั้งดินแดงเฮาเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นอยู่ไกลครับ ภูจองนายอยไร่ภูจองนายอย นาจะหลวยครับ ดินเนี่ยดินทรายนาจะหลวยครับทุเรียน เป็นหน่วยเลยก็มีครับต้นที่พี่น้อง บางหันนี่ถ่ายเบิ่งเป็นหน่วยแล้วต้น7 ปีครับ ปลูกเรียนๆ ครับนี่ม่อนนี่เพิ่นปลูกไม้ครับ ปลูกไม้ครับ ทุเรียนดินทราย นี่ครับต้นใหญ่กับใหญ่ครับพี่น้อง นี่ ปลูกอยู่นี่100 กว่าต้นนะครับต้นนี้ท่วมหัวเลยได้ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับพี่น้องทั้งหนึ่งก็ปลูกยางนะครับ เป็นทุเรียนมาได้ครับ ทุเรียนมาเลยครับ ใหญ่เลยครับพี่น้องเดี๋ยวจะพี่น้องเบิ่ง ทุเรียนดินทราย สาวเรไล สาวประกันภัยกรุงเทพประกันภัยครับ นี่ครับปลูกดินทุเรียนดินทรายครับ ก็สมบูรณ์นะครับถือว่า งามครับ ขอให้ปีแรกทุเรียนเธอครับ ขอให้ปีแรกติดบ่ตายครับดินทราย คือขึ้นเลยนะครับ งามครับ ก็สิมีต้นงามต้นบ่อครับขอให้มันติดครับปีแรก ครับพี่น้อง คือต้นนี้ก็ห่วย สูง2 เมตรเลยครับ นี่ครับ ทุเรียนดินทรายครับ งามเหมือนกันครับทุเรียนดินทราย ดินทรายนี่ให้น้ำสิบ่เปลืองเท่า ดินหินดินแดงครับ เพราะว่า ความซุ่มเพิ่นได้หลายครับ นี่ครับลำต้นมันสิใหญ่ครับดินทราย พี่น้อง เพิ่นก็ใส่ตัวนี้เพิ่นใส่อัน ชอพี่อีครับ สองหัวต่อต้น ชอพี่อีสองหัวต่อต้น ลำต้นใหญ่ครับพี่น้อง นี่ถือว่าติดแหละครับ ทุเรียน เพิ่นตัวนี้เพิ่น ไปเอา กอแก้วมาสีดเพิ่นกำลังว่าสีดพ่นสองรอบครับ อาหารเสริมทางใบครับเพิ่นเริ่มสีด สองรอบนะครับ นี่ครับเพิ่น เฮ็ดคู่ปลูก ทั้งทางกับปลูกมันนะพี่น้อง ปลูกมันเลยแหละ ปลูกมันเลยครับ ทุเรียนในต้นนี้เพิ่นสามแล้วครับมันตาย ต้นเล็ก นี่ครับ ทุเรียน2 ปีกว่า ใหญ่เลยครับ ซื้อเบี้ยมาปลูกนี่เห็นเขาน้องเอามาปลูกครับ ประมาณต้น มันเป็นต้นละ100มั้งถ้าจำบ่ผิดครับตอนเพิ่นเอามาปลูกเนาะ น้องเลไล ทุเรียนที่เป็นทุเรียนแปลง แหลกมาจากครับที่ปลูกอยู่แถวนี้ ทุเรียนดินทรายครับนี่ครับเบิ่งเด้อพี่น้อง ถือว่าใหญ่ครับ ถือว่าใหญ่เพราะว่า ความดูแลล่ะก็สิบ่เต็มที่ปานใดเพราะว่าอยู่ไกล ต้องเที่ย2-3มื้อเพิ่นมาสวนนี่ก็ถือว่าใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าปีทุเรียนวิดปีแรกเลยครับบ่ปีแรกบ่ตาย ปีที่สองนี่ก็ ขึ้น เรื่อยๆนะครับ ถ้าวิดปีแรกบ่ตายปีที่สองก็ขึ้นเรื่อยๆครับ ใหญ่คือกันครับต้นก็3 เมตรนะมั้งครับ ทุเรียนดินทราย ภูจองนายอยครับ ไร่ภูจอง สวน เรไลสาวประกันภัยกรุงเทพประกันภัยครับ มาลักถ่ายสวนเพิ่นมื้อนี้มากับอ้ายเพิ่น มาชมสวนครับทุเรียน ไปก็งามเลยครับเข้มเหมือนกันครับ มึงที่ใบครับดินทรายมึงครับพี่น้อง ใบเขียวเข้มเลยครับ ทุเรียนดินทราย ถือว่างามครับ ถือว่าผ่านนะครับนี่ ทุเรียน2 ปีกว่า ขึ้นซ้ำนี่ถือว่าผ่านครับดินทราย คือว่าความดูแลกับ เราบ่ได้มาคู่มือนะครับ 2-3 มื้อมาเที่ยนึงบางเที่ยก็เป็นอาทิตย์เลยครับจังมาสวนครับ บ่ได้มาแบบคู่มือนะครับถ้าแบบ มาดูแลคู่มือนี่มันก็สิใหญ่กว่านี้อยู่ครับนี่ขนาดแบบว่า โดนๆมา 2-3 มื้อมาบางเที่ยก็อาทิตย์บางเที่ยมาครับถ้าฝนตกสิก็ น่าสิแทบสิบ่ได้มาเลยครับ ครับ ทุเรียน ดินทราย ครับ ครับคลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่ล่ะคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่ง สั้นๆครับทุเรียนดินทราย เกษตรทฤษฎีใหม่ กดไลค์กดติดตาม เด้อพี่น้องเสียทรายเบิ่งครับ ที่มันไหลลงมา ฝนตกแล้วมันไหลสายลงมาเลย ทรายขาวๆนะครับตัวนี้เป็นทรายไข่ปู เหมือนเบิ่งม่วนมันงามเลยครับนั่นปลามัน เห็นหน่วยแท้แน่นอนครับงามบานนี้ คลิปนี้ขอจบไปซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่กดไลค์กดติดตามด้วยครับ